และไวทัลไลฟ์ได้ดูแลสุขภาพของท่านตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ในโอกาสที่โรงพยาบาล ครบรอบ 40 ปีนี้นะคะ อย่างไรก็ตามเราขอยืนยันว่าเราจะมุ่งมั่นพัฒนาบริการ ด้านสาธารณสุขให้มีคุณภาพมาตรฐานและความปลอดภัยของผู้ป่วย สูงสุดด้วยความโปร่งใส และยึดหลักภายใต้หลักของธรรมาภิบาล ตลอดจนความรับผิดชอบต่อสังคมและประเทศชาติของเราตลอดไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้อีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ ขอขอบพระคุณท่านเภสัชกรหญิงอาทิรัตน์จารุกิจพิพัฒน์นะคะที่ได้ให้เกียรติกล่าวถึง 40 ปีของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์กับก้าวย่างใหม่ภายหลังโควิด -19 ค่ะลำดับต่อไปเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องของ 40 ปีแห่งความสำเร็จในการส่งมอบการรักษาของบำรุงราษฎร์ในโอกาสนี้ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการด้านปฏิบัติการทางการแพทย์โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ทวีสิน ตันประยูรเรียนเชิญท่านค่ะ
ขอกล่าวสวัสดีผู้บริหารจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จากธนาคารไทยพาณิชย์ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล คุณลิเดีย ผู้บริหาร และ คณะแพทย์โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ รวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รวมทั้งสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลามาร่วมงานในครั้งนี้นะครับในงานโอกาสครบรอบ 40 ปีโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ผมขอเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของ การทำงานที่โรงพยาบาลนี้มาตลอด 40 ปี อายุก็พอๆกับโรงพยาบาลนะ แต่ของผมเป็น แค่การทำงาน 40 ปีอายุจริงเกินกว่านี้เยอะนะครับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยเปิดให้บริการในปี 2523 นะครับ ในแนวคิดของท่านชินโสภณพานิชผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลร่วมกับคณะแพทย์ ในขณะนั้นนะครับเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของรัฐบาลในการที่จะดูแลผู้ป่วยนะครับ ตั้งแต่เริ่มทำการเนี่ยท่านผู้บริหารสูงสุดของเราก็ให้ แนวนโยบายที่จะให้โรงพยาบาลของเราเนี่ยเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่มีความสามารถที่จะรักษา โรคอันซับซ้อนนะครับให้ได้มาตรฐานในระดับสากล นะครับเมื่อก่อนนี้เราอาจจะต้อง refer ไปยังโรงพยาบาลอื่น เอกชนที่สิงคโปร์ที่อะไรต่างๆท่านได้มีแนวคิดว่าโรงพยาบาล ในลักษณะนี้ควรจะอยู่ที่ประเทศไทยนะครับแล้วท่านก็ความฝันของท่านก็เป็นจริงนะครับ นอกจากคุณภาพของการรักษาและการบริการแล้วเนี่ยเรายังเน้นถึงเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ผู้ป่วยความต้องการของผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางในการ ดูแลรักษาผู้ป่วยนะครับ นั่นคือที่มาของคำว่าบำรุงราษฎร์ ในช่วง 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีวิกฤตผ่านวิกฤตต่างๆมามากมาย โดยที่แม่และลูกปลอดภัย
ถ่ายเยอะ
เราต้องใช้คน
เน้นตลอดเลยอ่ะ ไม่ได้
หลายสิบคนในการที่จะ manage
เดินไปเดินกลับสองรอบแล้วเนี่ย
อย่างเดียวไม่ใช่เฉพาะความสามารถของแพทย์ มันเป็นทีมครับมันสร้างขึ้นมานะครับ
โล
ในช่วง 40 ปีนี้เราได้รับการรับรองมาตรฐานจากนานาชาติแล้วก็ จากระดับชาติหลายๆราง เรารักษาโรค เส้นเลือดหัวใจตีบ 2,682 รายใน 3 ปีในจำนวนนี้กว่า 1,000 ราย เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบที่มีความยากคือมีที่ตีบมากกว่า 2 แห่ง เราสามารถที่จะรักษาโรคอันซับซ้อนเหล่านี้ได้ ด้วยคุณภาพของแพทย์และทีมงาน มีการรักษาเรื่องของการ